พวกเองฟังอาจารย์ให้ดี อาจารย์เนี่ยสร้างหุ่นตัวใหม่มา เพื่อหลอกพ่อแม่พี่น้องและชาวบ้าน ให้หลงงมงายให้เชื่อข้า ทำอะไรพยายามให้เนียนเข้าใจไหม
ครับ
หุ่นตัวเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ บิดตรงไหนก็ต้องเจ็บปวดตรงนั้นถนัดแขนซ้ายหรือถนัดแขนขวา
ซ้ายขวา
ถนัดขวา
ใช่
เออ งั้นบิดแขนขวา
โอ้
งั้นบิดซ้าย
โอ้ โอ้
ซ้ายนี่ซ้าย
ไอ้ซ้ายกูไปไหนอ่ะ
อันนี้มันขวาไม่ได้เรื่องแล้วเองนี่งั้นบิดคอหนึ่งรอบสองรอบ
โอ้ โอ้
สามรอบ
โอ้
ห้าสิบรอบ
โอ้
เจ็ดสิบรอบ
โอ้
ร้อยรอบ
โอ้ กูร้องแล้ว
อย่างนี้ถือว่าผ่านแล้วกระถงกระถาได้กันหรือเปล่า
คาถาก็ได้ไงอาจารย์ให้ผมมาผมก็ฝึกท่องอยู่เนี่ย
เองได้ไหมตอง
ได้หมด
จริงป่ะ
จริง
ที่อาจารย์ท่องอะนะ
จริง
โอมนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปัตติกืดกืดกืดเอาท่อง
ท่องไหนวะ
ก็ที่อาจารย์ท่องตะกี้ไง
เพลงอะไร
โอมนันตปัจชเยไง
ท่องยังไง
ท่องให้มันดูอีกทีอาจารย์
โอมนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยามึงฟังกูก่อนเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจอีก
โอ้มันที่ที่นะ อ่ะฟังฟัง
เออฟังอาจารย์
โอมนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปัตติกืดกืดกืดเอาท่องเลย
เออ
วันนี้เธอเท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 
เอ็งท่องคาถาอะไรของเอ็งวะฟังไม่รู้เรื่อง
โธ่อาจารย์คาถาดีๆไว้ให้คนอย่างนี้ท่อง
ลองวิชาดิ
เอ้ย
ยังแก่นกล้าเหมือนเดิมแบมือ
ไหนมือสิ
โอ้จะมากะตีจะไป
เออมือ
ร้อนบอกร้อนเย็นบอกเย็นนะเพราะนี่มันคือไฟเย็น
ฟังอาจารย์
โอ้ชิคามากะเตจะมากะโตชิมากะเตชิมากะโตชิมากะเตชิมากะโต
โอ้ กูไม่ร้อน
เฮ้ย
เย็น
เย็น
นี่เต๋า
ดีอาจารย์
โอ้สมากะเตชิมากะโตชิมากะเต
โอ้ยเหี้ยโคตรร้อนเลยเย็นไหนมึงเนี่ย โหอาจารย์
เอ็งไม่เชื่ออะไรคนปัญญาอ่อนมันก็พูดของมันไปเรื่อยแหละ
มาหลอกกระแสบมือหมดเลย